อภิญญาแห่งลุ่มน้ำนครชัยศรี หลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้ ตำนานพระปิดตาจารใต้น้ำ คุณเคยได้ยินเรื่องราวของพระเกจิอาจารย์ที่สามารถดำน้ำจารอักขระพระปิดตาได้หรือไม่ เรื่องราวที่ผมกำลังจะเล่าต่อไปนี้ คือตำนานของหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้ พระผู้ทรงอภิญญาแห่งเมืองนครปฐม ผู้สร้างพระปิดตามหาอุดเนื้อเมฆพัดอันเลื่องลือ ณ ลุ่มน้ำนครชัยศรี ดินแดงแห่งปฐมเจดีย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ปรากฏพระเถราจารย์ผู้ทรงอภิญญาอันแก่กล้าคือ ท่านหลวงปู่นาคโชติโกวัดห้วยจระเข้ พระเกจิอาจารย์ผู้เป็นที่เคารพศรัทธาของชาวนครปฐมและผู้คนทั่วสารทิศ ด้วยวิชาอาคมอันเข้มขลัง วัดปฏิบัติอันงดงามพระเมตตา ธรรมอันเปี่ยมล้น ทำให้ท่านได้รับการยกย่อง ว่าเป็นหนึ่งในพระปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนครปฐม และเป็นต้นตำรับ การสร้างพระปิดตามหาอุดเนื้อเมฆพัดอันเลื่องลือ หลวงปู่นาคโชติโก ถือกำเนิดเมื่อปี พุทธศักราช 2358 ในยุคสมัยที่พระพุทธศาสนายังรุ่งเรือง และการศึกษาพระธรรมวินัยเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง ท่านได้อุปสมบทณวัดปฐมเจดีย์ ซึ่งเป็นวัดสำคัญและเป็นศูนย์กลาง การศึกษาของพระสงฆ์ในยุคนั้น ได้รับนามฉายาว่าโชติโก ซึ่งมีความหมายว่าผู้รุ่งเรือง ท่านได้ศึกษาพระธรรมวินัยอย่างแตกฉาน และยังได้ศึกษาวิชาอาคมต่างๆ จากครูบาอาจารย์ผู้มีเสียง ในยุคนั้น จนกระทั่งมีความรู้ความสามารถ ทั้งทางโลกและทางธรรม หลวงปู่นาคโชติโก เป็นพระผู้ทรงอภิญญา เก่งกาจในเรื่องเดินกสิณ โดยเฉพาะอาโปกสิณ หรือกสิณน้ำ ทำให้ท่านสามารถควบคุมธาตุต่างๆได้อย่างน่าอัศจรรย์ และสามารถแปลงธาตุน้ำ ทำให้เป็นช่องว่างมีอากาศหายใจได้ ซึ่งเป็นความสามารถพิเศษที่หาได้ยากยิ่งในยุคนั้น ความสามารถนี้เอง ที่เป็นที่มาของตำนานการสร้างพระปิดตาอันลือลั่นของท่าน หลวงปู่นาคท่านได้สร้างพระปิดตามหาอุดเนื้อเมฆพัด อันเลื่องลือเมื่อปีพ.ศ. 2432 ซึ่งเป็นปีเดียวกับที่ท่านได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ ตำนานการสร้างพระปิดตาของท่าน เป็นที่กล่าวขานกันว่า เมื่อรอพระเสร็จแล้ว เวลาจารอักขระเลขยันต์ หลวงปู่นาค ท่านจะดำน้ำลงไปจารอักขระใต้น้ำพอจารเสร็จแล้วก็อ่อย ให้พระลอยผุดขึ้นมาเอง โดยให้ลูกศิษย์ที่อยู่บนฝั่งคอยรับ ทีละองค์ทีละองค์จนเสร็จ วิธีการสร้างพระปิดตานี้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของปู่นาค และแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการควบคุมธาตุและพลังจิตอันแก่กล้าของท่าน นอกจากวิธีการจารอักขระใต้น้ำแล้ว หลวงปู่นาคยังมีวิธีการจารอักขระที่เป็นเอกลักษณ์ อีกวิธีหนึ่งคือ ท่านจะไปจารที่กลางทุ่งนา หรือในป่าริมคลองที่มีปูอาศัยอยู่มากๆ โดยท่านจะใช้หัวแม่เท้าขวา อุดที่ปากรูปู และบริกรรมคาถาพร้อมลงเลขจาน ซึ่งขณะนั้นทั่วทั้งทุ่งและป่าคลองจะเงียบสงัด สัตว์ทุกตัวจะหยุดนิ่งชะงัก เมื่อท่านจารอักขระเสร็จ และคลายพลังจิต ทุกอย่างจึงจะกลับสู่ภาวะปกติ วิธีการนี้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการควบคุมพลังธรรมชาติ และจิตใจของท่านได้อย่างน่าอัศจรรย์ พระปิดตาของหลวงปู่นาคนั่นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว คือมีการลงเหล็กจารทุกองค์ และเนื้อพระเป็นสีดำอมเขียว สีดำเงาคล้ายปีกแมงทับ สวยงามพิสดาร ว่ากันว่าหลวงปู่นาคกับหลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้ว มีความสนิทสนมกัน และมีการแลกเปลี่ยนวิชาซึ่งกันและกันด้วย โดยหลวงปู่บุญขอเรียนวิชาการสร้างเนื้อเมฆพัดไปจากหลวงปู่นาค ซึ่งต่อมาหลวงปู่บุญก็ได้สร้างพระเนื้อเอกพัดที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับหลวงปู่นาค ในปีพ.ศ. 2441 หลวงปู่นาคได้ย้ายจากวัดปฐมเจดีย์มาสร้างวัดห้วยจระเข้เพื่อให้เป็นวัดบริวารขององค์พระปฐมเจดีย์ตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 เนื่องจากบริเวณนั้นเป็นป่ารก มีสัตว์ป่าชุกชุม และมีจระเข้ในลำห้วยจำนวนมาก ท่านใช้เวลาถึง3 ปีในการสร้างวัดจนสำเร็จ และได้รับพระราชทานวิสุงคาคามสีมา โดยสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 และให้ชื่อว่าวัดห้วยจระเข้ตามลักษณะภูมิประเทศของวัด โดยความที่หลวงปู่นาคเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียง และเป็นที่เคารพศรัทธาอย่างสูง พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 และพระยาดำรงราชานุภาพเมื่อข่าวเสด็จประพาสพักแรมณราชวังสนามจันทร์ จะต้องเสด็จแวะกราบนมัสการหลวงปู่นาคเป็นประจำ และหลวงปู่นาคได้มอบพระปิดตาให้ทั้งสองพระองค์ไว้บูชาคู่พระวรกายด้วย ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเคารพศรัทธาที่ราชวงศ์มีต่อท่าน หลวงปู่นาคท่านมรณภาพในปีพ.ศ. 2453 รวมสิริอายุได้ 95 ปี 74 พรรษา ก่อนที่ท่านจะมรณภาพได้ถ่ายทอดวิชาการสร้างพระปิดตาให้กับหลวงปู่สุข ซึ่งต่อมาได้เป็นเจ้าอาวาสวัดห้วยจระเข้ ต่อจากท่าน หลวงปู่สุขท่านก็ได้สร้างพระปิดตาเนื้อเมฆพัดที่มีชื่อเสียงเช่นกัน แต่ท่านไม่ได้ลงเลขจานเพื่อให้มีความแตกต่างจากพระปิดตาของอาจารย์ เรื่องราวของหลวงปู่นาค วัดห้วยจระเข้ เป็นตำนานที่เล่าขานสืบต่อกันมา และเป็นแบบอย่างที่ดีงามแก่ผู้คนรุ่นหลัง ให้ระลึกถึงความดีงาม ความเพียรพยายาม และความศรัทธาอันแรงกล้าที่ท่านมีต่อพระพุทธศาสนา